สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคน เสียงจากฆราวาสหลังเขา เฮาสิมาเล่าเรื่องสภาวะธรรมที่ผ่านมาของเฮาต่อเนาะ จากที่แล้วเฮาได้เข้าไปเฮ็ดงานเป็นล่ามให้กับโรงงานโรงงานหนึ่งเนาะ ก็มีเด็กน้อยฝึกงานน่ะมา ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ทุกข์ขนาด เพราะว่าโรงงานกับบ้านนี่ห่างกัน ห่างกันอีหลี ขับรถนี่ชั่วโมงเกือบ 2 ชั่วโมงกว่าจะถึง แต่ด้วยว่าได้รับปากกับพี่สาวคนนี้ไว้แล้วว่าสิซอย เฮาเป็นประเภทถือสัจจะ เฮาก็เลยต้องเฮ็ด เฮ็ดให้ได้ เมื่อยปานใดเฮาก็ต้องเฮ็ดเนาะ บืนไป ด้วยความที่พี่สาวเพิ่นแบบเฮ็ดงานมาหลาย และคนรู้จักหลาย เพิ่นเฮ็ดแทบจะทุกอย่าง บัดนี้พอเพิ่นกลับเมืองไทยแล้ว ทุกอย่างเลยเพิ่นถิ่มมาให้ ถิ่มมาให้เฮาเบิดทุกอย่างหั้นนะ ทั้งจังหวัดล่ะ เอ้า เกือบทั้งจังหวัดเลยนะ สิมีทั้งเมลเข้ามาหาเฮาตลอดเลยว่าให้มาซอยตรงนั้นตรงนี้แหน่ เฮาก็ต้องไป ไปเฮ็ดหน้าที่ตรงนี้แทนเอื้อยเพิ่นเนาะ เฮ็ดเท่าที่ตัวเองเฮ็ดได้หั้นแหละ เพราะว่าไปขอให้ผู้อื่นเฮ็ด เพิ่นก็บ่กล้าเฮ็ดเนาะ บางคนเพิ่นก็มีงานประจำ เพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้แล้วตรงนี้ บัดนี้มันละมีงานอีกตัวหนึ่งเข้ามา ก็คืองานสอนภาษาไทยให้กับคนญี่ปุ่น อันนี้ก็ถือว่าบ่ได้ยากอิหยัง เพราะว่าเฮาก็เว้าภาษาญี่ปุ่นได้อยู่แล้วเนาะ มันก็เลยง่าย ง่ายกว่าการไปเป็นล่ามที่จะต้องแปลเอกสารอีก อันนั้นเพราะว่าเฮาบ่รู้ เฮาบ่เคยผ่านระบบโรงงานมาก่อน เฮาบ่เคยเฮ็ดงานโรงงานหั้นนะ เฮาก็เลยบ่รู้จักว่าภาษา มันคล้ายๆ กับว่าภาษาที่เฮาจะต้องพิมพ์ออกมาเป็นภาษาของโรงงาน ภาษาของเครื่องจักร เครื่องไม้เครื่องมือนี่ มันเป็นอีกแบบหนึ่ง มันบ่แม่นภาษาเว้าธรรมดาหั้นนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้กันไปเนาะ บาดนี้ด้วยความที่แบบเฮาเฮ็ดงานหลาย มันบ่มีเวลาพักผ่อนเนาะ เฮาจะต้องแล่นจากอีกหม่องหนึ่งไปอีกหม่องหนึ่งหั้นนะ โดยที่เฮามีเวลาพักตอนเที่ยงนี่แค่ 30 นาที และในระหว่างสองที่นี่มันสิมีสถานที่สถานที่หนึ่งที่เฮาต้องผ่านน่ะ ตรงนี้แหละ และก็หลายๆ จุดน่ะเนาะ เฮาก็ได้เรียนรู้กับสภาวะธรรมจากโลกข้างนอก มันถือว่าคล้ายๆ กับเรียนรู้ไปโดยอัตโนมัติ รู้นอกรู้ใน มันเป็นของมันเอง มันเกิดขึ้นของมันเอง เราบ่จำเป็นจะต้องไปพยายามเรียนรู้อะ เพราะเขาวิ่งเข้ามาให้เรารู้จักเองอะ สมมุติเนาะ มันมีอยู่มื้อหนึ่งระหว่างที่เราทำงานแปลอยู่ ช่วงเรารู้สึกว่ามันเหมือนกับมีรถขนาดใหญ่เลยนะ ขนาดรถบรรทุกรถ 10 ล้อเลยแหละ วิ่งเข้ามาหาเราเหมือนกำลังจะมาชนเราอะ เราเลยเอี้ยวตัวหลบ หลบไปทางฝั่งทางซ้ายมือนะ และสักพักนะ พลังงานนี่มันก็ผ่านตัวเราไปแบบฟืดไปแบบเนี้ย รู้สึกเลยนะว่ามีพลังงานมหาศาลวิ่งผ่านเราไปอะ เพราะเราเห็นปลายเส้นผมเราแบบปลิววืดไปด้วยอะ ตอนนั้นเราก็กำลังแปลงาน เฮ็ดอยู่ในคอมอยู่เนาะ บัดนี้เราก็เลยเงยหน้าขึ้นมา หึ อิหยังเมื่อกี้ ก็เลยหันหน้าหันหลัง หันไปแล้ว อ้าว เรามานั่งขวางทางอะ ทางประตูอะ ประตูมันติดๆ กันอะ แล้วเราไปนั่งระหว่างประตูอะ มันเป็นทางผ่านของพลังงานอยู่แล้วอะ เราก็เลยมาเรียนรู้ว่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เองเนาะ นี่คือพลังงานจากข้างนอกเนาะ และก็การเฮ็ดงานในช่วงนั้นก็ยุ่งอีหลี มันเป็นช่วงที่แบบเด็กน้อยฝึกงานเขากำลังจะกลับไปน่ะ กลับไปแล้วเขาจะต้องแบบมีงานส่งเป็นการพรีเซนต์งานครั้งสุดท้าย สิว่าเด็กน้อยอยู่ก็บ่แม่น เพราะว่าบางคนเนี่ยอายุหลายกว่าเราอีกนะ แต่ว่าเนาะ เราก็ต้องเอิ้นว่าน้องฝึกงาน เพราะว่าเป็นน้องใหม่มาเนาะ เพิ่นพากันเอิ้นกันแบบนี้ บัดนี้ ช่วงนั้นเราแทบบ่มีเวลาพักผ่อนเลยนะ ไหนจะต้องรีบแปลงานส่ง เสร็จแล้วก็ต้องวิ่งไปอีกบริษัทหนึ่ง เตรียมงานเพื่อที่จะสอนภาษาไทยให้กับคนญี่ปุ่น ที่เพิ่นจะไปดูแลงานบ่ รึคุมงานบ่ รึสอนงานให้กับสาขาของโรงงานนั้นอีกต่อหนึ่งเนาะ แต่ว่าเขาก็ต้องมีระบบคล้ายๆ กับว่าเจ้าต้องผ่านภาษาไทยอะ แล้วก็เฮานี่ก็ต้องเป็นคนให้คะแนนเพิ่นนำ ถ้าคะแนนเพิ่นบ่ผ่านน่ะ เพิ่นก็บ่สามารถที่จะไปได้ อิหยังแบบเนี้ย บัดนี้ มันละ ด้วยความที่เราเฮ็ดงานหลายเนาะ แทบบ่มีเวลาพักอะ รู้สึกว่าตัวเรามันจะล็อกๆ อะ ล็อกเหมือนหมวกกันน็อกเลยนะ หมวกกันน็อกนี่มาอีกแล้ว มันมาตลอดเลยตรงเนี้ย คันเฮาเมื่อยนี่ มันสิดังตึ๊บเข้ามาแล้วก็วีดขึ้นมา ตัวก็สิเย็นเจี๊ยบเลยนะ แล้วในช่วงที่เฮาแบบช่วงแปลงานนี่ เฮาก็ต้องคุยกันหลายๆ ฝ่ายแม่นบ่ล่ะ ในระหว่างที่เฮาคุยกันน่ะ มันก็กลายเป็นสมาธิ มันเหมือนกับเป็นสมาธิอัตโนมัติอะ พอเฮาคุยงานเสร็จ เดินออกมาจากห้องนี่ ตัวเฮานี่เย็ นเย็น เย็นจนแบบเพ่งเบิ่งอากาศน่าจะเป็น เห็นเป็นหมอกเป็นควันน่ะขึ้นมาหุ้มโตเฮา ทั้งที่เฮาเดินออกมาจากไอ้ห้องประชุมหั้นนะ มันเป็นขนาดนั้นเลยนะ และเห็นไอ เห็นละอองไอนี่ออกมาจากจมูกนี่ ไหล ค่อยๆ ไหล ไหล ไหลออกมานะ นี่แหละก็คือว่าสมาธิเป็นหยังเฮาจั่งบ่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งอะ เพราะว่ามันเป็นเองไปหมดเลยอะ บัดนี้มันบ่ได้พักเนาะ มันน่ะมีอยู่มื้อหนึ่งละบ่ มันเห็นเหมือนกับมันได้กลิ่นน่ะ แบบผู้ชายผู้หนึ่งอะ ย่างผ่านเฮาแค่น่ะ เฮาเหม็นน่ะ เหม็น เหม็นเป็นกลิ่นกามอะ คลุ้งออกมาเลยนะ คลุ้งออกมาเหม็นจนเฮาจะทนอ้วกบ่ไหวอะ จนได้ขออนุญาตออกจากตรงนั้นก่อนอะ แล้วก็ฟ้าวแล่นเข้าไปห้องน้ำแล้วอ้วกแบบ อ้วกลมอ้วกแล้งอะ จนทำใจได้ปึ๊ดหนึ่ง แล้วก็มา เออ เฮาจั่งใดต่อ จั่งใดต่อ จั่งซี้เนาะ เฮาก็เข้าไปต่อ แล้วก็พยายามอยู่ห่างๆ ห่างผู้ชายคนนั้นออกมาเนาะ มันอธิบายบ่ถูกอะ แต่ละคนที่เฮาเจอมันก็เป็นลักษณะต่างๆ กันออกไป บางคนเฮาเข้าใกล้นี่ เฮาสิฮ้อน ฮ้อน คล้ายๆ กับเฮานั่งผิงไฟไปจั่งซั้นน่ะ มันทั้งๆ ที่อากาศน่ะ มันหิมะตกนะ อากาศหนาวอะ ต้องได้ใส่เสื้อแขนยาวทับยูนิฟอร์มอีกต่างหากอะ มันเป็นแบบนั้นเลย มันก็หลายอย่างอะ มันแล้วแต่คน ก็เลยเป็นสภาวะอารมณ์ เป็นกรรม เป็นอิหยังหลายๆ อย่างอะนะ เป็นสิ่งที่เฮาเรียนรู้ เพราะว่าเพิ่นบอกว่ามันเป็นกระแสพลังงาน ก็คือตัวเนี้ยแหละ คันผู้ใดไปเจอแล้ว ก็จะอ๋อทันทีอะ เพราะว่ามันเห็นตัวเดียวกันไง มันบ่แม่นว่ารู้แต่ภายในเด้ ภายนอกมันก็รู้ แต่ว่าเขาสิเรียนรู้ของเขาเอง บ่ต้องไปแสวงหาอิหยังเลยตรงนี้ บัดนี้มันก็มีอยู่ระหว่างนั้นแหละ กลับมาบ้านนี่ โตนี่เมื่อยหลายจนกลายเป็นเม็ดทรายเลยนะ เมื่อยกับการทำงาน การบ่ได้พักผ่อน เสร็จแล้ว เปิดกระแสออกไปที่จะเหมือนเรียนรู้จั่งซี้ มันก็เป็นอัตโนมัติไปอีก เฮาไปเมื่อยกับตรงนั้นนำ มันบวกผสมปนเปกันไป มันมีอยู่มื้อหนึ่ง เฮาย่างออกมากำลังสิกลับบ้านเนาะ กำลังสิขึ้นรถน่ะ รู้สึกว่าอิหยังก็บ่รู้ เป็นน้ำอุ่นๆ แบบไหลอะ ไหลออกมาจากหู เอ๊ะ มันอิหยังอุ่นๆ คือคันๆ หูแท้เนาะ นี่ก็เลยเอานิ้วอะ เอานิ้วก้อยอะ เข้าไปแบบขยี้นิดนึงอะ แบบ เออ อิหยัง อิหยังจั่งซี้นะ ไปค้นหา เฮานึกว่าแมงอยู่ข้างในหั้นนะ แต่ว่า เอ๊ะ มันคือไหลออกมาเป็นน้ำอุ่นๆ น่ะเนาะ มันบ่แม่นแล้วหั้นนะ บัดนี้พอ พอเอานิ้วออกมาเบิ่งแล้วอะ อุ๊ย เป็นสีแดง บัดนี้สักพักหนึ่งไหลหยดออกมาเลยอะ จนหยดติ๊งๆๆๆๆๆๆออกมาเลยอะ เลือดอยู่หูออกเว้ย ไหลออกมาเลยเด้ เป็นน้ำอุ่นๆไหลอาบลงมา ไหลออกมาจนฮอดไอ้คอ จนเปื้อนคอเสื้อ เปื้อนคอเสื้อ แต่ว่าโชคดีว่าตอนนั้นน่ะเลิกงานพอดี บ่มีไผเห็นน่ะ เลิกงานพอดีเลย คันซั้นคนตกใจกันเบิดบริษัทคักๆ อันนี้เฮาก็เลยแบบหาสำลี เอาอันทิชชู่เนาะมาอุดไว้หั้นนะ เอ้า เป็นหยังคือเป็นจั่งซี้ เป็นหยังคือเป็นจั่งซี้ เฮามาสังเกตพักหนึ่งแบบมันหลายอย่าง มันมาเทื่อเดียว ทั้งเฮ็ดงาน ทั้งกระแสจากคน ทั้งกระแสจากข้างนอกแล้วก็ข้างในอิหยังแบบเนี้ย มันตีกันมั่ว แล้วก็ร่างกายเฮานี่เป็นตัวรับกรรมไง บัดนี้มันก็เลยกลายเป็นเอฟเฟกต์ตัวนี้ขึ้นมาเนาะ นี่แหละ มันก็ต้อง แต่ว่ามันก็ผ่านมาแล้วเนาะ ตรงนั้นนะ มันก็บ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดอิหยังดอก มันสิเป็นล็อกๆอยู่หั้นนะ โตนี่เย็นเจี๊ยบเหมือนแช่เย็นเลยนะ แล้วพอกลับมาบ้านนี่ มันก็สิมีเหมือนกับเทิงหัวเฮานี่ เวลาเฮาเมื่อยคักๆ มันก็สิเปิดออก เปิดบานออก บานออก เปิดขยายออก แล้วก็เหมือนมีน้ำตกไหลๆๆๆลงมา เพื่อที่จะชะล้างพลังงานอิหยังที่เฮารับจากข้างนอกมาจั่งซี้น่ะ จนเฮาเมื่อยมันก็ล้างของมันออก เย็นอีหลีพลังงานตรงนี้ เหมือนกระแสของน้ำตกอะ ไหลๆๆๆลงมาแล้วเย็นเย็น เย็นเข้าไปฮอดเม็ดเลือดน่ะ จนรู้สึกจนถึงเม็ดเลือดเลยนะ ถึงกระดูกอะ เย็นเข้าไปฮอดกระดูก จั่งแม่นเย็นคักเย็นแน่ เย็นอีหลีตัวนี้นะ เฮามัก ช่วงนั้นเฮามักอยู่กับสภาวะตรงนี้มากๆเลย มันเฮ็ดให้เฮาแบบหายจากอาการเมื่อยล้าตรงนี้ได้หลายอีหลี สักแป๊บนึงมันก็ คล้ายๆเขาฟอกกายให้เฮาเรียบร้อยแล้วตรงเนี้ย ฟอกสักพักเฮาก็รู้สึกอยากอ้วก อันนี้ตอนเฮาเป็นใหม่ๆนะ ช่วงที่เฮาเลือดหูออกอะ นั่นแหละ มันฟอกแล้ว แล้วเฮาก็อยากอ้วกเนาะ แบบอ้วกจนเป็นน้ำสีเขียวๆออกมา แล้วก็ท้องเสียด้วย ช่วงนี้ท้องเสียแบบถ่ายเหมือนกับคนบ่ได้ถ่ายมาแบบ ขอโทษเด้อค่ะ สัก 100 ปีอะ เอ้า กลิ่นเหมือนคนเป็นโรคบิดน่ะ เหม็นเขียวแบบนั้นเลยนะ แบบนั้นเลยอะ เสร็จแล้วสักพักก็รู้สึกโล่งขึ้นมาทันทีเลย พอได้อ้วกออก พอได้ถ่ายอิหยังของเสียๆออกจั่งซี้นะ มันเหมือนกับเขาฟอก ฟอกเข้าไปในเลือด ฟอกเข้าไปในกระดูก ฟอกไปเบิดทุกส่วนเลยนะ อันกระแสของน้ำตกตรงนี้อะ นี่เฮาก็มาเรียนรู้เรื่องพลังงานจากภายนอกเนาะ แบบมันเหมือนกับคล้ายๆกับว่า เฮาทำงานสองหม่องแม่นบ่ล่ะ ในระหว่างทางเนี่ย เฮามีเวลาที่จะย้ายไปอีกสถานที่หนึ่งอยู่ประมาณ 30 นาทีอะ พร้อมกับเฮาต้องกินข้าวนำนะ บัดนี้ในระหว่างทางตรงทางไปมันสิมีสะพานลอย เฮาต้องผ่านเส้นนั้นนะ บัดนี้คล้ายๆ กับว่าสะพานลอยเนี่ย เฮายังบ่เคยผ่านนะตรงเนี้ย เฮาไปตอนแรกเนี่ยนะ มันก็ได้ยินเสียงแบบ เสียงมันเสียงตัดเหล็กอะ เสียงตัดเหล็ก คิดเบิ่งเด้อ เสียงตัดเหล็กหั้นน่ะ เสียงดัง เสียงดัง ดังแสบแก้วหูเลยนะ แล้วก็แต่ว่าเฮาได้ยิน เฮาบ่ได้ยินอยู่หู เฮาได้ยินอยู่สมองอะ กรี๊ดมาเลยอะ เสียงตัดเหล็กมาเลยอะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะ ตรงเนี้ย หม่องสถานที่เดียวกันเนี่ย เฮารับรู้ถึงแบบเป็นกระแสร้อนๆ น่ะ ร้อนเหมือนกันกับเฮาเอาเท้าเฮาเนี่ย จุ่มลงไปในอิหยังก็น้ำอุ่นๆ น่ะ น้ำร้อนน้ำอุ่นเลยอะ แล้วกระแสร้อนๆ มันก็แล่นขึ้นมานำตรงเท้าอะ แล่นขึ้นมาแล้วมาจนมาถึงหน้าขาข้างบนน่ะ สักพักก็หายไป ตอนนั้นเฮายังบ่ได้สังเกตไง เฮาก็เลยแบบบ่ได้ให้ความสำคัญว่ามันคืออิหยัง เพราะว่าเฮาขับรถอยู่เด้ เฮาต้องมีสติกับการขับรถไง บัดนี้พอมามื้อที่สองต่อมา เฮาก็มาได้ยินเสียงกรี๊ดเสียงนี้แหละ กรี๊ดจนเฮาแบบเกือบจะเบรกรถน่ะ ถ้าเฮาเบรกรถตอนนั้นนะ ชนท้ายทันทีเลยแหละ รถข้างหลังมาน่ะ สิชนท้ายทันทีเลย มือข้างซ้ายเฮาฟ้าวอุดหูไว้ หูข้างที่เลือดเฮาไหลออกอะ ข้างนั้นแหละ เฮาอุดไว้ทันทีเลย แต่ว่าดีที่เฮาแบบขับต่อไปได้อะ สิให้ตกใจมันก็บ่ได้ตกใจ แต่ว่ามันหนวกหูมากกว่า เฮาก็ไปเรื่อยๆ มันสิมีตัวเฉยอยู่ตัวหนึ่งอะ มันสิมีตัวเฉย แบบเขาทำงานของเขาเองอะ มันกลายเป็นธรรมชาติของมันเนาะ นี่แหละเป็นหยังตัวเฮาค่อยเมื่อย เมื่อยหลาย มันรู้มันเห็นอิหยังหลายๆ อย่างเลยช่วงนั้นนะ แล้วมันก็บ่แค่นั้น คันว่าเห็นหั้นบ่ มีอยู่มื้อหนึ่ง เฮาไปเบิ่งเด็กน้อยเขาเจ้าแบบโรงเรียนหั้นน่ะ เป็นคล้ายๆ กับเขาแข่งกีฬา เฮามักเบิ่งฟุตบอลเนาะ เฮาก็เลยไปเบิ่งเด็กน้อยเตะฟุตบอลนะ มันเป็นตาฮักดีเนาะ โตน้อยๆ แล่นเตะฟุตบอลกันหั้นนะ เหากแต่ว่าสักพักนึง คล้ายๆกับมีอิหยังมาแทงแบบแทงตรงตาเฮานี่นะ เหลื่อมคล้ายๆกับเศษแก้วอะ กระทบเข้ามา กระทบตาเฮาจั่งซี้นะ เฮาก็เลยหันไปเบิ่ง เอ้า คือบ่มีอิหยังซี้ สักพักเฮาก็มาเบิ่งลูกบอล เบิ่งเด็กน้อยเตะบอลอีก สักพัก เอ้า มากระทบอีกแหละจั่งซี้ เฮาก็เลยค่อยๆแบบ ค่อยๆหันไปอะ บ่เอะบ่อะบ่อิหยังนะ ค่อยๆชำเลืองหันไป อุ้ย เห็นเป็นดาวประกายพรึกอะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ว่าแม่นลูกบาสเกตบอลนะ ลอยอยู่เทิงกลางอากาศ อยู่เหนือที่เด็กน้อยอะกำลังเตะฟุตบอลอยู่อะ กลางสนามนั่นเลยนะ แต่อยู่ข้างบนนะ แต่อยู่ข้างบนเป็นลูกบักใหญ่เลยอะ เฮานี่ก็เลยเริ่มจ้องอยู่แบบนั้นแหละ จ้อง ทำเป็นบ่รู้บ่เห็น แต่ว่าจ้องนะ มองอยู่แบบนั้น สักพักหนึ่งเขามาเอะใจ หือ คือมางามแท้ แค่เฮาทักแค่นั้นแหละ หายวับเลยอะ หายวับไปกับตาเลยอะ เฮาเลย อุ๊ย สะไคบ่ทักซะ <laughs> นี่คือสิ่งที่เห็นนะ แล้วก็มันก็มีอีก อุ้ย หลายอีหลี มันเป็นสิ่งที่ผ่านเข้ามาให้เฮาเรียนรู้เนาะ มันมาแล้วมันก็ไป ด้วยความที่เฮาบ่มีครูบาอาจารย์ให้ผู้ใดถาม เฮาก็เลยแบบบ่ได้ติดตรงนี้ดน บ่ได้วิจัย บ่ได้ค้นคว้านะ เหมือนกับเห็นแล้วก็ผ่าน ผ่านมา มันมาแล้วมันก็ไปจั่งซี้นะ เฮาก็เลยผ่านตรงนี้มาได้แบบฉลุยอะ ข้าม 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 ข้ามมาได้เลยซั้นนะ ที่เด่นๆ เฮาก็เอามาเว้าให้ฟังเนาะ มันก็ยังมีคือจั่งว่าระหว่างขับรถเฮาก็ผ่านอีกที่หนึ่ง มันเป็นภูเขาที่สลับซับซ้อนนั่นน่ะ บัดนี้ตรงนั้นนะ เฮาไปเที่ยวใดก็มีตั้งแต่แบบคล้ายๆกับมีหอก หอกแหลมๆเลยนะ ทิ่มลงมาตรงเหนือหัวเฮา ตรงกลางกระหม่อมเฮาเลยนะ แล้วก็มากดลง กดแล้วก็หนักหนัก มีความรู้สึกว่าหนักขนาดเลย เป็นพลังงานที่แบบคมอะ คมลง กดหนักแน่นขนาดเลยตอนนั้น ตอนนั้นเฮาก็ขับรถคือกันแหละ ทุกสถานที่เขาก็มีพลังงานเป็นของเขา คล้ายๆกับ เหมือนกับเจ้าถิ่นน่ะนะ อันนี้ก็คือพลังงานจากข้างนอก คือสิ่งที่ผ่านเข้ามาให้เฮาเรียนรู้ ถึงบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นพลังงาน นี่แหละ ทุกคนที่ปฏิบัตินะ ก็ต้องมาเห็นแล้วก็มาเจอตรงเนี้ย แล้วทุกคนก็ร้องอ๋อ แล้วก็บอกว่า เออ เดี๋ยวรู้เอง ภพภูมิ บ่ฮือมิติกับมิติหั้น คันคนปฏิบัติแล้วเพิ่นก็รู้ เพิ่นก็เห็นเอง เพิ่นบ่เถียง เพิ่นบ่ทะเลาะกันดอก เรื่องนี้ เพราะว่าเพิ่นเห็นในสิ่งเดียวกันเด้ หากแต่ว่าเพิ่นสิเว้าให้ฟังบ่แค่นั้นแหละ นี่แหละ ที่ เฮามักเว้าเสมอว่าทุกอย่างมันคือพลังงานเด้อ มันคือพลังงานเด้อ ก็เพราะว่าสิ่งที่ผ่านเข้ามาให้สัมผัส มันล้วนแล้วแต่เป็นพลังงานที่ให้จับต้องบ่ได้ แต่มันเป็นความรู้สึกล้วนๆเลย มื้อนี้ก็ขอพอแค่นี้เนาะ เพราะว่ามันก็โดนแล้ว ขอเจริญในธรรมเด้อ แล้วสิมาเล่าต่อให้ฟังอีกเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามารับฟัง